สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ่อน สองศูนย์นะพี่น้องมาพบกับช่องอ่อนอีกแล้วเนาะอ่ามื้อนี้อ่อนกะบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องอยู่เรือนเรียนออนไลน์เทิงคาบเช้าคาบแลงโรงเรียนกะยังบ่เปิด ยังบ่ทันละเปิดเนาะแต่ว่าเพิ่นเห็นอาจารย์อั่นโพสต์ลงในเฟซโรงเรียนน่ะพี่น้องว่าว่าหยังว่า <coughs> พักเบิ่งวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องวันที่หนึ่งเดือนหน้า อ่อนก็ยังบ่แน่ใจยังได้อั่นสืบต่อการเรียนออนไลน์อยู่เนาะพี่น้องบ่ว่าอ่อนก็ตอนนี้อ่อนกำลังขึ้นปีสองขึ้นปีสองแล้วพี่น้องปีหน้าไปถึงกับปีสามเนาะอ่อนเรียนน่ะชั้นสูงเรียนชั้นสูง อันเรียนเกี่ยวกับ ไอ ที เรียนประมาณสามปีเนาะสามปี อันนี้เราก็ได้ขึ้นปีสองเรียนน่ะเรียนหมู่มีหมู่ไปนำกันน่ะพี่น้องคืออันสาวนันน่ะอยู่บ้านซอกแต่ก็เป็นบ้านใกล้ๆกันแล้วก็มีสาวหม่องเนาะก็อยู่บ้านอ่อนคือกันบ้านห้วยน่ะสามคนบ้านบ้านซอกคนหนึ่งเนาะพี่น้องปฏิไปเรียนนำกันเนาะแบบค่ะหั้นก็มีแต่พวกบางคนก็มาแต่ต่างแขวงต่างเมืองแล้วก็มีคนในตัวเมืองนำเนาะในห้องอ่อนก็มีนักเรียนประมาณอ่ายี่สิบเก้า สามสิบนี่แหละประมาณนี้เนาะพี่น้องมันก็เรียนก็บ่ปานใดเนาะ อันเรียนออนไลน์เนาะพี่น้องแต่ก็จำเป็นต้องเรียนบางเทื่อก็สัญญาณบ่ดีเนาะสัญญาณแฮ่งแบบลมๆนี่มันก็บ่ค่อยมีสัญญาณเนาะพี่น้องคราวหนึ่งก็ขาดหายๆเนาะก็เลิกมาแต่เรียนออนไลน์หาก็เซาเรียนหาก็ย้ายเรียนเนาะพี่น้องเรื่องอิงเพิ่นอยู่ในสวนเดี๋ยวมื้อนี้ออนจะพาเข้าไปอันในหลังบ้านเนาะพี่น้องเพราะว่าดินน่ะแต่กี้มันสิบ่มีดอกดินหั้นแม่น้อยเพิ่นน่ะซื้อเพิ่นซื้อพี่น้องประมาณแปดเก้าหมื่นเนาะในหลังบ้านเนาะก็แล้วก็ซื้อเคยซื้อดินมาถมอยู่สองเทื่อเทื่อที่หนึ่งนะมันเป็นดินแดงแล้วมันบ่ปลูกผักปลูกหญ้าบ่ได้แล้วก็สั่งดินใหม่มาเนาะสั่งดินใหม่ก็คือเป็นดินดินมันมันก็บ่แม่นว่าดินปลูกผักดอกดินน่า <laughs> น่าสิเป็นดินปลูกผักแหละพี่น้องแล้วก็ถมถมแต่ว่าตอนนั้นออนทันได้เฮ็ดหยังทันได้มีแต่มี เอฟ ซี แนะนำว่าเออปลูกหั้นปลูกนี่แต่ก็ปลูกถั่วน้อยปลูกบ่ทันได้ปลูกผักปลูกหญ้านะพี่น้องปลูกแต่พวกหัวสิงไคแล้วก็มีอ่าผักบุรพละพาแต่บัดนี้แม่น้อยเพิ่นเฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสวน อันพออยู่โอไปตัดไม้มาไม้ไม้อันในเดินเนี่ยพี่น้องดินในเดินดินอยู่คำมิกอยู่ดงเนาะไปตัดไม้อันเสาไผ่มาคือไม้ของเราเองเนาะปลูกในดินเราแล้วก็มาเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนอ้อมอ้อมในหลังเรือนแล้วก็เอาผ้าแยงน่ะอ้อมอ้อมเฮ็ดสูงๆเพราะว่าบ่ให้ไก่เพราะว่าในในหลังบ้านน่ะเทิงเลี้ยงไก่ไก่มันถ้าเราเฮ็ดบ่สูงก็ไก่มันสิเขี่ยเนาะเดี๋ยวออนจะพาไปเบิ่งในหลังบ้านเนาะพี่น้องว่ามาเบิ่งเราว่าหนานผักเราน่ะได้ส่ำใดแล้วแล้วก็หัวเราแล้วก็ไก่เป็ดไก่เนาะพี่น้องว่าแต่กี้น่ะไก่น้อยเดียวประมาณนี้หลายๆเดี๋ยวพาเบิ่งเนาะพี่น้องนี่พี่น้องอันนี้ก็มาฮอดหลังเรือนละนี่เป็นผ้าแยงสีเขียวอ้อมหัวเนาะนี่พี่น้องอยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านนะพี่น้องเนี่ยอันนี้ก็สิเป็นเรือนเรือน ตอนนี้ยังมีแดดอยู่แดดยังบ่บดตอนนี้ประมาณสี่โมงสี่โมงสี่โมงปลายแล้วพี่น้องสี่โมงเข้าห้าโมงเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ้อมข้างก็สิเป็นหัวสิงไค หัวสิงไคนี่ นี่ค่ะแล้วก็สวน ป้าตะเวนเยตาพี่น้อง อ้อมผ้า ผ้าเขียวผ้า ผ้าแยงมาพี่น้องนี่ ก็สิเป็นหลังบ้านทางนั้นก็ สิปลูก หัวสิงไค หัวสิงไคมีหัวสิงไคแล้วก็ มีสิงไคก็มีพวกอันผัก ผักอีเหลือที่ไปปลูกแคมเพราะว่าปลูกในหม้องล้างถ้วยมันบ่ขึ้นเนาะอันนั้นก็เฮือนสะดี อันนี้ก็เป็นทางบ้าน อืมสาวอิงเอิ้นอันนี้ก็มาเขียบ กองเขียบอยู่ในหลังเฮือน นี่ มาถ้าละตีซ้ำมาเขียบอยู่ไทยเอิ้นน้อยนาเนาะ นี่เนาะ แต่ว่าถ้าละหมามันถ้าละตาตี มันยังเคี้ยวๆอยู่ นั่นก็ตีรถไถพ่อใหญ่โอ อันนั้นก็น้องสาวสาวอิงอิงพี่น้อง มูใหม่เฮ็ดสูงๆนะอ้อมสูงๆวิดหัวเย็นมือว่าจะ นี่อันนี้ก็ เกลือไก่แล้ว นี่เกลือแล้วเนาะไก่ มันก็เลยบ่หลายค่ะแบบมันมันแยกกันซะอิงกับเล่นโทรศัพท์ เอ๊ะ เบิ่ง
จักจักมีมี จักมี
อ่ะ
ไม่เป็นได้มึงเลย
อังซับอ่ะนี่บะ อันบะ ให้เพิ่นเบิ่งซับข้าวหนึ่งบ่บ่ได้เบิ่งเบิดมื้อ มันกำลังเฮือน ซุ้มไก่ นี่ อันนี้ขอไก่ เอื้อๆอันนี้ ขอไก่ให้แบบแน่นหนาเลยเนาะ นี่ กันแบบบ่ขโมย นี่เนาะพี่เนาะเป็นกระเบื้อง ทางหลังกันนี่ก็สิเป็นเดือนดินเขาเจ้า เฮือนก็ส่วนหลายก็สิเป็นเฮือนสองชั้นเทิงเป็นไม้ลุ่มเป็นปูนนี่ก็มีกกมะฮุ่งแล้วก็ มีกกขิงกกข่าเนาะพี่เนาะ ตรึบ นี่ในสวน มันคือเขาได้วะไก่ตัวนี้มันให้กงปีกเอามาแต่อันหน้าบ้างพังแดง เอามาแต่หน้าบ้างพังแดงพุ่นเนาะ โอ้ ในสวน อันนั้นก็อ้อมอ้อมมือกันอ้อมไปสองข้างเลย น่ารักค่ะมีน้ากับผูกปลูกนั้นเดียวเนาะทะเลเหลิมนี่เพียดอก กึก อัดไว้ตรึบ เรียบเป็นบ่ ไกล สมเล็กอย่ากินห้ามละลายไก่ เรียกผ้าห่มได้ ขี้ดื้อขี้ดื้อพี่น้องมือมือนากาไปลงขี้สีแล้วก็อาบน้ำใหม่ให้ บนม้าอ่อนนะพี่น้อง ลูกสะหอมไปเบิดแล้วไปเบิดสองโต ไอ้บ่แม่นเอาไปเบิดเบิดเหลือแต่ตัวนี้ตัวเดียวพอลูกมีเจ็ดตัวเนาะ ดื้อๆนะมึงนะพี่น้อง ความมึนความอวบเขาไปนอนในเหือนบ่ได้นะบ่ธรรมดา มาอันแม่ใบเตย เขาเจ้าทันละมาเอาเลี้ยงถานะพี่น้องสามเรามา แล้วเขาเจ้าก็สิเอาเมื่อ ใส่เบิ่งให้ตาเสือให้เบิ่งนะ ความมึนของเพิ่น <laughs> มีหมาหน่อยตัวหนึ่งอืม อืมอืมขี้ดื้อกระดอ อาบน้ำให้ได้พี่น้องเอ้ยนะนะ บ่มีมันไม่มีดอก น้องสาวก็ได้ หลังเอื้องก็ประมาณนี้ อืมอยากหยอก อืมอยากหยอกแท้ๆ ขี้ละ
พี่น้องล้างถ้วยล้างบวง
มาหลอก อยากจะชิมเมื่อเฮ็ดเวียกตัวเอง หลังจากมาเบิ่งแต่อันมาเบิ่งนั้นพากันมาหลินว่านางลิเฮือนสดีมบ่เฮือนไกลๆกันย่างไกลๆนี่เฮือนอ่อนนี่เฮือนสดีมเนาะก็ข้างๆกันเลยเนาะพี่น้องมานางหลินเฮือนเพิ่นได้นึงเดี๋ยวก็สิเมื่อหาหนังเขาหนังเขาแล้วก็เฮ็ดกินนะพี่น้องสิตบห้อยมื้อนี้ตบห้อยจูบเมื่อคืนนี้ก็แกงห้อยออมห้อยเมื่อคืนนี้ออมห้อยใส่อันผักกาดซ้อมแล้วก็ผักซี ผักซีลาวนะพี่น้องออมห้อยเมื่อคืนนี้ก็ มื้อนี้ก็กินห้อยอีกมื้อนี้กินต้มห้อยเนาะ มันนางลินสดีแล้วยังก็สิเมื่อหาเฮ็ดเวียกพี่น้องหาก็ลงมาแต่แต่ละเทิงเฮือนเพราะว่าเรียนออนไลน์ นั่งตั้งแต่ เช้าๆเนาะพี่น้องตอนเช้าก็เรียนตอนแลงมาก็เรียนเนาะ บางมื้อมื้อนี้อาจารย์บ่ขึ้นสอนเต็มเลย บางมื้อเพิ่นก็บ่ขึ้นสอนเนาะพี่น้อง มันเป็นบางมื้อบางมื้อก็บางเพิ่นบ่ว่างบางมื้อเราว่างเนาะเซ เซ เพิ่นตาบอดได้พี่น้องตายังมองหมอก พี่น้องตอนนี้ออนก็มาเฮือนเนาะมาหาหนึ่งเขาไว้ เขามาเขาเหนียวเลยพี่น้องหนึ่งเขาเหนียว มีกระไผ่ ในหนึ่งเขา พี่น้อง อันนี้ย่างย่างตีรถเลยเอามาตัดตัดไว้นะ อืม พี่น้องสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะถ้ามาก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนได้เด้อพี่น้องเพื่อ จะมีกำลังใจคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องมื้อนี้ เริ่มจอยบ่เริ่มจอยเริ่มอ้วนขึ้นพี่น้องเริ่มเป็นหมูแล้วสงสัยน้ำมันน้ำหนักลดตอนมันทิศ ย่างออกเบิ่งดินย่างออกไปลบไปลบมาแทกดินเนาะพี่น้องไปกับไอ้ดินซาลาน้องๆมื้อนี้ออนก็พา เอฟ ซี เบิ่งอัน นานพักในหลังบ้านหลังจากเฮา ถมดินแล้วก็ถมสองเทื่อเทิงถมอันทั้งเทื่ออิฐน่ะมันปลูกผักบ่ได้เพราะเป็นดินแดงแล้วก็เป็นหินแล้วก็มาถมอีกเนาะพี่น้องถมอีกเทื่อสองก็เป็นดินปลูกผักแล้วก็อันนี้ก็เฮ็ดถั่วเฮ็ดสวนกับพา เอฟ ซี เลาะเบิ่งเนาะแต่ท่านนั้นสำเร็จลุล่วงเนาะพี่น้องเดี๋ยวไว้อ่าปลูกผักอันเขียวๆงามๆแล้วจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องอันนี้ก็ปลูกไว้เพื่อกินเฮาจั่งบ่ได้ซื้อเนาะ เวลามีเพิ่นมาก็ไปเด็ดเอาในสวนเราเองเนาะพี่น้องมีผักบัวหัวสิไคร้ใบมะกรูดผักหอมผักหอมเนาะพี่น้องแล้วก็มีคอกไก่ในหลังเรือนเลี้ยงไก่พี่น้องเดี๋ยวนี้มันก็ขยายแบบเออ มันหลายกว่าเก่าเนาะพี่น้องแต่กี้แบบบ่ได้หลายดอกบ่ฮอดสิบโตสิบปลายโตเดี๋ยวนี้ก็ยี่สิบปลายสามสิบเนาะพี่น้องมันก็เออเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเฮ็ดให้เราอ่าสามารถมีรายได้เนาะพี่น้องถ้ามีคนมาซื้อก็ขายได้แล้วก็เฮ็ดกินให้ครอบครัวก็ได้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปก็ฝากไว้เท่านี้ละเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขออนุญาตไปหาแต่งอยู่แต่งกินก่อนเนาะพี่น้องนี่ก็ค้างหม้อข้าวไว้ก็นั่งเผาเนาะพี่น้องบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อคิดฮอด เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ